กองกอย เป็นผีป่าชนิดหนึ่ง มีลักษณะรูปร่างไม่เป็นที่ปรากฏชัด แต่โดยมากจะอธิบายว่าเป็นผีที่มีขาข้างเดียว เคลื่อนที่ด้วยการกระโดดไปด้วยขาเดียว และส่งเสียงร้องว่ากอยกอย อันเป็นที่มาของชื่อ แต่บ้างก็ว่ามีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน หรือเชื่อว่ามีหน้าตาคล้ายลิงหรือค่าง บ้างเรียกผีโป่งหรือผีโป่งค่าง สันนิษฐานว่าความเชื่อเรื่องผีโป่งหรือผีกองกอยคือ ค่างแก่หน้าตาน่าเกลียดที่ไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้ มีความเชื่อของคนบางกลุ่มว่า ถ้าได้ดื่มเลือดของค่าง จะทำให้ร่างกายคงกระพันชาตรีเป็นอมตะ หรือแม้แต่สัตว์ป่าชนิดอื่นที่มีลักษณะผิดแปลกไปจากปกติ ก็ถูกเชื่อว่าเป็นผีกองกอย โดยคำว่ากอยตามนิยามของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน ได้ให้ความหมายว่า คนป่าพวกหนึ่ง ตัวดำผมหยิก อยู่ในแหลมมาลายู เชื่อว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่ค้างแรมในป่า วิธีการป้องกันคือให้นอนไขว้ขาหรือชิดเท้าเข้ากันทั้งสองข้าง และอย่านอนเอาขาหรือเท้าออกนอกเต็นท์ หลวงปู่แหวนสุจินโน อดีตเจ้าอาวาสวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่เคยเล่าว่า เมื่อครั้งท่านไปธุดงค์ในป่าดิบในแขวงคำม่วน ประเทศลาว พร้อมกับหลวงปู่ตื้อ ท่านทั้งสองได้เคยผจญกับผีกองกอยด้วยในเวลากลางคืน โดยผีกองกอยนี้มีรูปร่างเหมือนเด็กอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี มีรูปร่างผอม มีพุงป่อง ผิวคล้ำ ผมเผ้ารุงรัง จมูกบี้แบน มีอาวุธถือมาในมือคล้ายหน้าไม้หรือธนูอันเล็กๆ ส่งเสียงร้องก๋อย ก๋อย ก๋อย พยายามจะเข้ามาทำร้ายท่านทั้งสอง แต่ทว่าท่านได้นั่งสมาธิและด้วยปาฏิหาริย์ พวกผีกองกอยไม่สามารถทำอะไรท่านได้ และจนถึงรุ่งเช้า ผีกองกอยก็ยอมแพ้และมาขอขมาท่าน และได้นิมนต์ท่านทั้งสองไปยังที่อาศัยของพวกตน ท่านจึงพบว่าแท้จริงแล้วผีกองกอยฝูงนี้ คือคนป่าเผ่า ข่าระแด มีพฤติกรรมล่าและฆ่ามนุษย์ที่ล่วงล้ำถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกตน และเอาเนื้อมากิน ชาวภูไทยที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อว่าผีกองกอยเป็นผู้หญิงผมยาวสีแดง มีใบหน้าเรียวแหลม บ้างก็ว่ามีรูปร่างลักษณะเหมือนลิง แต่มีขนาดเล็กกว่าลิงหรือลิงลมเสียอีก และเชื่ออีกว่าผีกองกอยเป็นผีที่มีครอบครัว บ้างก็อาศัยอยู่ในถ้ำหรือโพรงไม้ ออกหากินโดยจับปลากินตามลำห้วยหรือแม่น้ำ บางครั้งก็ขโมยปลาหรือข้าวของของผู้คน อีกทั้งยังเชื่อว่าผีกองกอยชอบเดินถอยหลัง และพูดอะไรที่ตรงข้ามกับความจริงเสมอ อีกทั้งยังเชื่ออีกว่าผีกองกอยมีทรัพย์สมบัติสะสมอยู่มาก ซึ่งบางครั้งหากไปพบสมบัติหรือปลาตกอยู่กลางทางหรือในป่าโดยไม่ทราบว่าเป็นของใคร ห้ามเก็บมาเพราะอาจเป็นผีกองกอย ผีกองกอยจะคอยตามทวงคืนโดยอาจจะทำร้ายมนุษย์ด้วยการล้วงควักตับไตไส้พุงกินเป็นอาหารได้ในเวลาหลับ เช่นกับผีปอบ ซึ่งผู้ที่ถูกผีกองกอยล้วงควักอวัยวะภายในไปกินนั้น จะเสียชีวิตเหมือนนอนหลับปกติ เรียกว่าไหลตาย ผีลักษณะแบบเดียวกับผีกองกอยมีความเชื่อกระจายทั่วไป ยังมีในประเทศมาเลเซียซึ่งเชื่อว่ามีคนป่าเผ่าหนึ่งมีขาข้างเดียว ไม่มีสะบ้าหัวเข่า ที่จีนก็มีความเชื่อว่ามีปีศาจชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ตามภูเขา มีขาเดียวตัวเล็กแต่ผมยาวตาโตหูแหลม มักขโมยอาหารหรือสิ่งของของคนเดินทาง มักขโมยอาหารหรือสิ่งของของคนเดินทาง เมื่อถึงวันตรุษก็มักเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้าน เชื่อว่านำมาซึ่งความอัปมงคลและใครจับต้องตัวมันจะเผชิญกับโชคร้ายหรือเจ็บไข้ได้ป่วย หรือแม้แต่ผีขาเดียวที่ไปไหนมาไหนด้วยวิธีการกระโดดของทวีปยุโรปก็มี หรือเจียงซือ ผีดิบดูดเลือดของจีนที่ปรากฏในวัฒนธรรมร่วมสมัยหลายประการ ก็มีลักษณะคล้ายกับผีกองกอย จนบางครั้งถูกเรียกกันว่าผีกองกอยก็มี บนเกาะมาดากัสการ์ในมหาสมุทรอินเดียใกล้กับทวีปแอฟริกา มีความเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดที่อยู่ในป่าเรียกว่าคาลาโนโร เป็นสัตว์ที่ยืนด้วยสองขาเหมือนมนุษย์ เป็นสัตว์ที่ยืนด้วยสองขาเหมือนมนุษย์ มีขนเต็มตัวสีน้ำตาลแดงไม่ใส่เสื้อผ้า แต่มีความสูงเพียงสามฟุต และมีเท้าที่กลับหลังเหมือนผีกองกอย ตามความเชื่อของชาวภูไทยเชื่อว่าเป็นสัตว์ดุร้ายสามารถฆ่ามนุษย์ได้ด้วยกรงเล็บที่มือที่แข็งแรงด้วยการควักไส้ มีการอ้างถึงผีกองกอยในนิทานไทยหลายเรื่อง เช่นเรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีท้าวขี้คร้านเดินขออาหารชาวบ้านกินเพื่อประทังชีวิต ชาวบ้านขับไล่เขาออกจากหมู่บ้านให้ไปอยู่กับผีกองกอย นางผีกองกอยเห็นท้าวขี้คร้านเกิดจิตพิศวาสตกหลุมรักท้าวขี้คร้าน จนอยู่กินเป็นสามีภรรยากัน ท้าวขี้คร้านอยู่กินฉันสามีภรรยากับนางผีกองกอยเป็นเวลานาน จึงคิดวางแผนอยากจะหนีออกมาจากถ้ำที่อยู่ กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป แต่นางผีกองกอยก็รักและดูแลเอาใจใส่ท้าวขี้คร้านอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวขี้คร้านอาศัยจังหวะช่วงนางผีกองกอยออกไปหาอาหาร จึงหนีออกมาได้ หนีมาได้ไม่ไกลนัก นางผีกองกอยก็กลับมาจากหาอาหารและหาของป่า นางผีกองกอยไม่เห็นท้าวขี้คร้านผู้เป็นสามี จึงออกตามหา ส่วนท้าวขี้คร้านหนีมาถึงทุ่งนาที่ต้นข้าว ออกรวงสีเหลืองทอง และมีดอกข้าวเต็มทุ่ง พอดีนางผีกองกอยก็ไล่ตามมาเกือบจะทัน ท้าวขี้คร้านจวนตัวจึงแกล้งทำเป็นว่าตนเองตายแล้ว จึงนอนเกลือกกลิ้งในทุ่งจนเกสรดอกข้าวท่วมตัว นางผีกองกอยตามมาทันก็คิดว่าสามีของตนตายแล้ว ตามธรรมเนียมของนางผีกองกอย จะนำทองคำเครื่องเงินเครื่องประดับเพชรนิลจินดามาทำบุญให้สามีของนาง ส่วนท้าวขี้คร้านพอนางผีกองกอยกลับไปแล้ว ก็มุ่งหน้ากลับหมู่บ้านของตน พร้อมเพชรนิลจินดาเครื่องเงินทองคำและเครื่องประดับ จนกลายเป็นคนร่ำรวย เพื่อนของท้าวขี้คร้านเห็นดังนั้น รีบเข้ามาสอบถามว่าทำอย่างไรถึงได้กลับมามั่งมีร่ำรวยแบบนี้ ท้าวขี้คร้านเล่าให้เพื่อนฟังทุกอย่างตามที่ตนทำ ส่วนเพื่อนท้าวขี้คร้านผู้โลภมากก็อยากร่ำรวยกว่าท้าวขี้คร้าน จึงทำตามทุกอย่างที่ท้าวขี้คร้านเล่าให้ฟัง จนถึงตอนที่ตนต้องแกล้งตายแล้วนางผีกองกอยนำเครื่องเงินเครื่องทองเพชรนิลจินดามาทำบุญให้สามี เพื่อนท้าวขี้คร้านจึงรีบลืมตาขึ้นบอกกับนางผีกองกอยว่าขอทองมาเพิ่มให้อีก นางผีกองกอยก็รู้ทันทันทีว่าตนถูกชายคน